สวัสดีครับ สวัสดีทักทายยามบ่ายๆฮะ เราเอาหัวประกาศมาเติมหน่อยเนี่ย หัวตรงนั้นอ่ะลังขาวๆอ่ะ ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผมไร้สังกัดดังซึ้งฮะ คลิปนี้ก็พามาดู ตลาดสด นะครับ
ร้อนเที่ยวเลยค่ะ
เอาไปเลย
เมา ลูกชายขายก่อนเลิกกินข้าวก่อน เมา พี่บายกัน ลูกชายอยู่หน้าโต๊ะไหนไหนอัน อะไรบอก
ดูแต่งกระลำตัวไหนไม่สวยไปดูเลย นู่นนายไปดูกระลำนู่นกระลำปอกกระลำขึ้นก็ได้นะ ปอกกระลำขึ้นก็ได้นู่นกระลำว่างๆปอกโยนขึ้นเลย ไม่ต้องไปรอดูกัน
ลูกออกข้างล่างลูกข้างล่าง
เอาขึ้นรถเลยบดเอาขึ้นทางรถเลย เออ เอาขึ้นวางไว้ก่อนวางทั้งเข่งนะ ให้น้องช่วยยก เนี่ยบรรยากาศที่ตลาดสดน้องสิน เอาขึ้นไว้ทางรถก่อน บรรยากาศดูเงียบเชียบครับนะครับ เออวางให้เต็มชั้นเลย นี่ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยครับ ลูกค้าก็น่าจะ เว้นฮะ 110 บาทมีโล60 บาทฝั่งนู้นก็มี บดมาเติมของหน่อยกินข้าวยัง นี่มาเติมใหม่มะเขือยาวเติมเฟงเติมอะไรหน่อย ไม่มีผัก มะระนี่เอามาเทเลย โอ้เฟงนี่เอาเฟงนี่บอก อันนี้เอาไปขายข้างหน้ารถนี่เอาตัวสวยๆหน่อยผิวอันงามๆหน่อย มีไหมเอางามๆหน่อย อันนี้เอามาวางขายใส่ตะกร้าวางขาย10 บาท10 บาท5 บาท10 บาท บวบหอมบวบอะไร นะครับ เราต้องจัดแจงครับดู ว่า ไอ้เทนี่เจาะเทเลยแล้วก็พาฟักทองมาขาย เจาะเลยเจาะเทใส่เลย เราดู ว่าไม้กวาดมันเยอะเกินไหมนี่เอามาวางทิ้งระเกะระกะเต็มเลย ฮะ แตงเล็กแตงตั้งอะแตงตั้งสวยเอามาทีนะ พาฟักทองอะไรก็ได้เด้อว่าง นี่ครับบรรยากาศที่ ของ ขายทางร้านครับ เอาไอ้ตัวไหนที่มันมีรอยอ่ะแล้วเราก็จะ คัดเอานะเนี่ยเอาอย่างเงี้ยเอาไปคัดเอาตัวนั้นก็ทิ้งลง ข้าวโพด เส้นนะ อันนี้บวบไข่เนาะมาทิ้งไว้ตรงนี้ เหมือนฝนจะตกอยู่ฮะ พวกเห็ดหูหนูอะไรหมดเลยวะ รู้หมดว่าหัวหน้า แล้วเอาข้าวโพดตัวนี้ออกมานะเนี่ย อันนี้ยังไงเนี่ย จะเอาไปกรอก เอาเก็บอันนี้เลย โพดเอาไปหักกรอกขายเป็นถุงมา เออ ลากไปเลย ลากไปนู่น ลากไปนู่น แล้วข้างหลัง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ